สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ในการเฉลยในส่วนของเรื่องร้อยละนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ข้อนี้นะครับโจทย์เขาบอกว่า 20% นะครับของ 3 ใน 5 นะครับของ 1,000 มีค่าตรงกับข้อใด เชื่อว่าข้อสอบประมาณนี้นั้นทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็คงจะลูบปากแล้วก็บอกว่าส้มปากหวานหมูแน่นอน <laughs> ข้อนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่ข้อสอบที่มีความยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรนะครับ เพียงแค่เราจะต้องเข้าใจในส่วนของหลักการวิธีการคูณหรือการคูณเลขให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้นั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีการเปลี่ยนนะครับคำว่าของนะครับให้เป็นเครื่องหมายคูณ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับมีคำว่าของแล้วก็ตัวนี้ซ้อนด้วยคำว่าของอยู่ และแน่นอนว่าสิ่งที่เราเห็นตัวแรกนะครับ 20% นะครับ และแน่นอนนะครับสิ่งที่เราเห็นตัวแรกบริเวณนี้นะครับคำว่า 20% นะครับนั่นก็คือ 20 แล้วก็มีการส่วนด้วย 100 แบบนี้นั่นเองนะครับ ของตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ 3 ใน 5 นั่นก็คือเศษ3ส่วน5แบบนี้นะครับ ของตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 1,000 ก็เป็นการเอาตัวเลขนี้มาเลยนะครับ ทีนี้ลักษณะของการคูณกันของจำนวนที่เป็นเศษส่วนนะครับ การคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วน เราก็จะเอาบนคูณลงเอาบนคูณบนนะครับ เอาล่างคูณล่าง เพราะฉะนั้นวิธีการของการทำข้อนี้ก็คือเราจะเอาตัวเลขที่อยู่ด้านบนนั่นก็คือมี 20 นะครับ มี 3 แล้วก็มี 1,000 1,000 เนี่ยจริงๆมันส่วนด้วยเลข 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 1,000 เปรียบเสมือนตัวเลขด้านบน ดังนั้นเราก็จะเอาตัวบนคูณกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวล่างก็จะมีเลข 1 เลข 5 แล้วก็จริงๆมีเลข 1 ด้วยนะครับ แต่พอคูณแล้วก็คำตอบก็ยังมีค่าเท่าเดิมก็เลยเอามาเฉพาะเลข 100 แล้วก็เลข 5 นะครับ ทีนี้บริเวณนี้นะครับ 100 สามารถตัดทอนกับเลข 1,000 ได้ผลลัพธ์ก็คือเลข 10 บริเวณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเลข 5 ก็ตัดทอนกับ 20 ผลลัพธ์ก็คือ 4 เอา 4 ไปคูณกับ 3 ก็จะได้ 12 12 คูณกับ 10 ตัวที่เหลืออยู่คำตอบก็เลยออกมาเป็น 120 ในช้อยข้อขอไข่นั่นเอง โอเคนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าโจทย์ที่อยู่ในเรื่องของร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นข้อสอบที่สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ลองไปฝึกนะครับ ทดลองในหลายๆแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่สามารถที่จะนำไปเป็นข้อสอบได้ ยังไงฝากให้ทุกคนได้ลองติดตามช่องคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ ยังไงมีสาระดีๆ แล้วก็มีโจทย์ดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยแน่นอน ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ